เคล็ดลับการทำบุญให้รวย การแก้กรรมทำได้หรือไม่ จริงๆ แล้วการแก้กรรมไม่สามารถทำได้ แต่เราทำบุญหนีจากบาป เหมือนบาปกำลังปั่นจักรยานมาหาคุณ แต่คุณไปหามอเตอร์ไซค์มาขี่แทน หรือถ้าเป็นบุญใหม่ ก็เหมือนเราได้ขับรถยนต์ไปแทน แต่อย่าประมาทนะคะ รถยนต์น้ำมันหมดได้เมื่อไหร่ จักรยานก็มีโอกาสตามทันเมื่อนั้น นี่เป็น 14 วิธีทำบุญให้โชคดีและรวย 1. ถือศีล 5 การถือศีล 5 เป็นประจำนั้น จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้กรรมลดกรรมได้ และการถือศีล 5 มิได้ขาด เป็นใบเบิกทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าด้วย เห็นไหมล่ะ แค่คิดจะถือศีล 5 ก็มีเรื่องดีๆเข้ามารอคุณอยู่แล้ว 2. การถือศีล 8 จะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกับการถือศีล 5 แต่ถือศีล 8 นั้นปฏิบัติได้ยากยิ่ง ถ้ากำลังใจไม่ถึงจริงๆ จะทำได้ไม่กี่วันก็เลิก แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จ จะได้กุศลแรงนัก กรรมไม่ดีจะชะลอตัว ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วย ส่วนใหญ่คนที่ถือศีล 8 เป็นประจำ เมื่อมีโอกาสจะทำอะไรทำการค้าขึ้นมากกว่าปกติ 3. กินเจ ก็เพื่อลดละเลิกชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และเราควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า 7 วัน ก็ทำให้ครบ 7 วัน วันเกินได้แต่อย่าขาด อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระ หรือปฏิบัติในทุกวันเกิดของตัวเองในแต่ละเดือนเป็นต้น 4. ไหว้พระและถวายดอกไม้ ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ได้ผลบุญเห็นๆกันอยู่แล้ว ถ้าทำเป็นประจำด้วยจิตปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป มีสิทธิ์ได้เป็นเทพเทวดานางฟ้าแน่นอน 5. ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิดทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหา และความคิดสว่างไสวไม่อับจนหนทาง อันนี้มีอานิสงส์ทันตาเห็นเลย ถ้าเราได้ไปเติมน้ำมันตะเกียงในที่ที่น้ำมันใกล้หมด หรือเหลือน้อยมาก อาจจะลองไปตามวัดต่างๆได้ ถ้าเห็นน้ำมันหมด หรือใกล้หมดแล้ว จะเติมน้ำมันตะเกียงอันนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อที่คนข้างหลังจะได้นำธูปเทียนมาจุดต่อได้อีกมากมายหลายคน 6. ถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่น ไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การถวายสังฆทานนี่เป็นบุญหนุนส่งนำ 7. ไหว้พระ ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่งพิงยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเรา ท่านจะคอยช่วยเหลือในสิ่งที่เราดวงไม่ค่อยดี หรือหาทางออกไม่ได้ ท่านจะมาช่วยเหลือเราเสมอ แต่ท่านก็สามารถช่วยได้ไม่เกินบุญบารมีของเรา 8. ทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่นการไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย หรือไถ่ชีวิตวัวควายถวายวัด จะได้บุญแรงขึ้นไปอีก ถ้าได้ไถ่ชีวิตวัวควายที่กำลังตั้งท้องอยู่ ถือว่าได้ช่วยชีวิตถึง2ชีวิตในคราวเดียวกัน เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ต่อไป หรือซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำ ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงบุญที่ได้ทำ ทำให้แคล้วคลาด ผลบุญนี้ยังผลให้หมดทุกข์หมดภัยและพบกับความสุขความเจริญในชีวิต 9. ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดได้นั้นต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะนำมาค้ำจุนช่วยเหลือ ล้วนแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชคมีทรัพย์และมากด้วยบารมี 10. ทำบุญโลงศพ ซื้อโลงศพบริจาคให้แก่ศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ต้านภัยหนักต่างๆ และผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ 11. พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทาน จัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่างหมดทุกข์หมดโศกไม่มีเคราะห์ร้ายมาก้ำกาย 12. บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์ หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ถ้าในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นช่องทางการแสวงหาน่านน้ำใหม่ๆ ทำให้คิดอะไรได้ปลอดโปร่งยิ่งขึ้น 13. ซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี 14. การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้เพื่อนที่ดีในชาตินี้